แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นเช่นนั้นเลย
ช่วยจับมือได้นะครับ
อยากได้ยินเสียงคำที่คุ้นเคย อยากจะเจอคนเดิมที่เคยได้เจอในเมื่อวาน When I fall in love with you, anything is live out the blue. You will sunlight in my heart. You will be the destiny that I'm going to. 因为我不知道这一辈子还是否能遇见你，所以我经常才会那么努力，把最好的给你，爱你都变成伤害你，我们的爱快要窒息，不是故意，只是太爱你。今天我想来介绍一下我们的ธีรพรคลินิก，我们做的是双眼皮，就是泰国最有名的。我们有经验，就是大概四十多年的。ธีรพรคลินิกนะครับมีประวัติยาวนานในการทำตาสองชั้น โดยประสบการณ์จากคุณหมอชลธิศมากกว่า สี่สิบ ปีครับ แล้วที่สำคัญก็คือมีการทำ Face Lock ไม่ว่าจะเป็นตัวใบหน้า แล้วก็โปรแกรมอื่นๆอย่างเช่น Botox หรือว่า Filler นะครับ呃，我想介绍一下，我们除了有双眼皮，我们还有弄鼻子，还有做的双眼皮，还有美白针ก็คือนอกจากการทำศัลยกรรมบนใบหน้านะครับ ก็ยังจะมีการทำพวก skin ยกตัวอย่างเช่น Botox Filler หรือว่าการดริปผิวอ่าและที่ผ่านมานะครับผมก็เพิ่งไปทำดริปผิวมาก็จะเห็นว่า อ่ามีผิวขาวเนียนก็คือมาจากธีรพรคลินิก หรือว่าใครที่ไม่อยากจะฉีดผิวกลัวเจ็บตัว ทางเราก็มีผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมครับ ก็คือตัวเจลลี่ตัวนี้ก็คือสามารถฉีกแล้วทานได้ในทันทีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกัน ห้องเหรอคะ
อ๋อ พูดได้ครับ
อ่าคือเรียนมาเลยเหรอคะหรือว่ายังไง
อ่าเคยไปทำงานที่จีนมาครับประมาณสามปีใช่
อ๋อเลิศเลยโอเคอยากรู้เท่านี้เลยค่ะ